ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นอีก หนึ่งรุ่นนะครับที่อยู่ในทำเนียบเหรียญ ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ ซึ่งด้านหลังจะเป็นเจดีย์ รุ่นนี้ก็จะแยกกันมี2บล็อกนะครับ คือบล็อกเจดีย์ตรงกับบล็อกเจดีย์โยนะครับที่เขาเรียกกัน จะออกที่วัดศรีสะเกษจังหวัดสกลนครนะครับ 2518 ก็คือเหรียญรุ่นนี้ก็ ทางวัดศรีสะเกษนะครับ จังหวัดสกลนครได้ขออนุญาต จัดสร้างนะครับ จัดสร้างขึ้นมาเพื่อ เอาไว้แจกให้กับผู้ที่มาร่วมทำบุญ บูรณะวัดศรีสะเกษนะครับ บูรณะปฏิสังขรณ์ใครมาทำบุญ ก็จะได้ รับแจกเหรียญรุ่นนี้ กลับไปนะครับ ก็เป็นเหรียญทรงกลมครึ่งองค์นะครับของพระอาจารย์ฝั้น พิมพ์หน้า ชัดๆแบบนี้นะครับ หน้าตาของพระอาจารย์ฝั้นในพิมพ์เหรียญรุ่นนี้ นะครับ เส้นผมดูเส้นผมจะมีข้างๆนะครับ เส้นผมจะเส้นหนาๆแต่คมชัดนะครับ เส้นหนาๆคมๆนี่นะครับ เส้นคอเส้นริ้วจีวรนี่ตึงคมชัดมากๆนะครับ พื้นผิวเรียบตึงนะครับ เหรียญปั๊ม ตรงหูเหรียญลงมานะครับ ตรงหูเหรียญ ตอนนี้จะมีจุดไข่ปลาเป็น5จุดแบบนี้นะครับ คมๆชัดๆ จุดไข่ปลา5จุดนะครับ องค์นี้สภาพถือว่าสวยเลยนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ พิมพ์ด้านหลังก็จะเป็น นี่นะครับ JD จะเป็น JD มีลายกนกแล้วก็จะเป็น JD ตรงกลางนะครับ JD แบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็จะระบุนะครับ วัดศรีสะเกษ สกลนครนะครับ 2518 ดูผิวนะครับสวยๆเหลือบลุ่งๆเลยนี่ พิมพ์ด้านหลัง ด้านหน้านะครับ ตรง บริเวณ ตรงนี้นะครับสองฝั่งตรงไหล่ เนื้อไหลขึ้นมาสองฝั่งนี้ครับ ถ้าเราส่องดู นะครับ ถ้าเราส่องดูจะเห็นเป็นเม็ดเขาเรียกเม็ดผดเป็นเม็ดเม็ดนะครับ เป็นเม็ดเม็ดอยู่ แบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง เม็ดผด นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกัน2บล็อกนะครับ ก็คือบล็อกเจดีตรงกับเหรียญนี้เป็นบล็อกเจดีตรงนะครับ แล้วก็มีบล็อกเจดีโยนะครับ ก็บล็อกเจดีตรง ให้ดูตรงเจดีนะครับ ตรงข้างล่างตรงบริเวณนี้นะครับนี่ จะไม่มีเส้นแตกออกมานะครับ จะเป็นบล็อกเจดีตรงถ้าไม่มีเส้นแตก ถ้ามีเส้นแตกออกมาจะเป็นบล็อกเจดีโยนะครับ นี่ลองส่องดู นี่บล็อกเจดีย์ตรงจะแบบนี้นะครับ ไม่มีเส้นแตก ถ้าเป็นบล็อกเจดีย์โยจะมีเส้นแตกออกมานะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับบล็อกเจดีย์ตรง จะเป็นผดนะครับ เป็นผด แล้วก็เบิร์ดตัดนะครับ ตัวตัดก็จะตัดลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ดูลักษณะตัวตัดครับ คล้ายๆตัดฉีกแล้วก็มีรอยฟันเฟืองเป็นบางจุดนะครับนี่ ลักษณะโดยรวมของตัวตัดนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เบิร์ดตัด นี่นะครับ ลักษณะตัวตัดหรือเบิร์ดตัดที่เขาเรียกกัน แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทำเนียบเหรียญรุ่นที่ 96 นะครับ ปี 2518 ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร เป็นบล็อกเจดีย์ตรงนะครับ